สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาส่งงานวิชาไฟฟ้าในอาคารกันนะครับ งานที่เราจะส่งวันนี้คือแบบแสงสว่างนะครับ ห้องที่หนึ่งคือห้อง bedroom นะครับ นี่คือห้อง bedroom ใช้หลอดฟลูออเรสเซนต์ห้าหลอดนะครับ ค่าค่าความเข้มข้นเฉลี่ยของห้อง bedroom อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ลักซ์นะครับ และค่าความเข้มข้นน้อยที่สุดคือ สองร้อยยี่สิบห้า นะครับ ต่อไปเรามาดูห้องรับแขกกันนะครับ นี่คือดีไซน์ของห้องรับแขกผมนะครับ ห้องรับแขกจะใช้หลอดฟลูออเรสเซนต์หกหลอดนะครับ และใช้หลอดดาวไลท์สองหลอดนะครับ ใช้แบบผสมนะครับ ค่าความเข้มข้นของห้องรับแขกนะครับ จะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นค่า average นะครับ และค่า min คือ สองร้อยสิบเก้า ลักซ์นะครับ ต่อไปดูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็ใช้เป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์สามหลอดนะครับ ใช้หลอดดาวไลท์หกหลอดนะครับ ค่าความเข้มข้นของแสงของห้องน้ำเรานะครับ จะอยู่ที่ค่า average คือ สี่ร้อยสามสิบสี่ ลักซ์นะครับ ค่า min คือ สามร้อยสามสิบแปด ลักซ์นะครับ ต่อไปเรามาดูที่ เอฟ หก กันนะครับ ห้อง เอฟ หก นะครับ เราใช้หลอดฟลูออเรสเซนต์สิบสอง หลอดนะครับ และใช้หลอดดาวไลท์อีก สี่ หลอดนะครับ อ่า หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ห้อง เอฟ หก เรา โอเค ค่าความเข้มข้นของแสงสว่างในห้อง เอฟ หก นะครับ จะอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบเก้า ลักซ์นะครับ ค่า average ค่า min คือ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ลักซ์นะครับ ต่อไป warehouse นะครับ เราใช้หลอดเป็น High Bar หลอด High Bar เราใช้ไปทั้งหมด สี่สิบเอ็ด หลอดนะครับ แล้วเรามาดูความเข้มข้นของแสงสว่างกันนะครับ ค่าความเข้มข้นแสงสว่างของโกดังของเราคือ สองพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ลักซ์นะครับ ค่า average ค่า min คือ สองร้อยสิบห้า ลักซ์นะครับ เราจะพาดูขนาดห้องแต่ละห้องนะครับ ขนาดห้องของห้องนอนนะครับ อยู่ที่สามคูณสองจุดห้า นะครับ ความสูงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดสี่สาม นะครับ ขนาดห้องของห้องรับแขกนะครับ คูณ ห้า เมตรนะครับ ความสูงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดสี่สาม นะครับ ความสูงมาตรฐานเลยนะ default ของเครื่อง ต่อไปห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเราอยู่ที่ สี่คูณสี่ นะครับ ความสูง default ครับ ต่อไปก็ เอฟ หก นะครับ ขนาดของ เอฟ หก เรา เก้าคูณสิบสอง นะครับ ความสูง default นะครับ ทำเว้า เว้าขึ้นมาที่ สี่จุดเจ็ดเจ็ดแปด เมตรนะครับ ในแกน x ขึ้นมา ต่อไปเราไปดูที่ warehouse นะครับ ขนาดห้อง warehouse เรามาดูขนาดห้อง warehouse นะครับ อยู่ที่ สิบคูณสิบ นะครับ ความสูงอยู่ที่ ห้า เมตรนะครับ เราอ้างอิงจากมาตรฐานนี้ครับ